แฟนคลับเฮทั่วประเทศสาวกุ๊ก
เออ
แต่เฮานี่ติเฮาลืมมื้อหลงมื้อ
เฮานึกว่าหวยออกมื้ออื่น
อ้าวเฮาก็บ่ฮู้ว่าหวยออกมื้อนี้แหมมื้อนี้วันที่
เอ อ
31 กรกฎาคม
เออ แม่นจั่งแม่น
เข้าใจปกติหวยต้องออกวันที่ 1กับวันที่ 16
วันที่ 1 แต่มื้ออื่นเป็นวันอาสาไงวันพระวันพระใหญ่วันหยุดเพิ่นก็เลยเลื่อนมาออกมื้อนี้นั่นแหละ
อ๋อลืมเฮาลืมเป็นวันหยุดพร้อม แต่ว่าแฟนคลับหมอลำเฮาเชื่อได้เลยว่าได้โชค
แม่น
ได้ลาภกับบอสโจยมนิลเนี่ยกันทั่วหน้าเบิดประเทศไทยพี่น้องแม่นผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดอันได้เบิ่งคลิปที่บอสโจว่าเราไปจับอันลูกปิงปองอีกแล้วเมื่อคืนเราไปทำบุญอยู่วัดหัวลำโพงไปทำบุญโลงศพแล้วก็คือก็บ่ลืมที่จะจับเสี่ยงโชคแหมเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเคยได้มาเด้
หลายแรง แม่น จะแม่น โอ๊ย เออ เออ อืม แม่น
งวดก่อนก่อนพุ่นเราได้ 0550เราก็ออกตรงๆ
งวดก่อน 5005 แม่นแล้วบ่ได้มีแค่นั้น ออกฮอดนั่นวันเกิดเพิ่นน่ะเด้
แม่น
30นั่นออกแล้วออกอีก30033งวดละเด้0330น่ะเออ
3003 แม่น วนอยู่นี่ล่ะ
แม่นวนอยู่
วันเกิดบอสโจวันที่30มิถุนา
แม่นถูก
ตั้งแต่นั้นน่ะออกมา3งวดแล้ว
อืม แม่น
ป๊าดแล้วเมื่อคืนนี้กะ
จะแม่นเพิ่นเนาะมีบุญบารมีคักอีหลีเนาะบอกพี่น้องถูกนำนี่นะ
เอา สิเว้าสู่ฟังก่อนก็คือเพิ่นปล่อยคลิปออกมาเนาะเพิ่นกลับไปทำบุญลงศพนี่ล่ะแล้วก็ไปได้ไปเสี่ยงโชคนำ
อืม จั่งใด อืม อืม อ๋อ
เพราะว่าแฟนคลับก็เรียกร้องหลายเพราะว่าบอสโจเคยได้โชคนี่
แสดงว่าอ๋อเพิ่นเอานี่ๆๆเพิ่นเอาสดให้เลย35 นี่ป๊าด
แม่น ก็คือจับ3โตก่อนตอนแรกน่ะจับ 3โตได้
เออๆๆๆ อาๆๆ
194แล้วก็จับเทื่อที่2เป็นเลข2โตได้
เด้
35แล้วหวย
อืม
รัฐบาลข้างล่างอ่ะออก
อืม
11ข้างบนออก453แล้วบอสโจจับได้35 สาวกุกเอ้ยถือกันทั่วหน้าจนเซียนนท์ละว่าพระอาจารย์โจอาจารย์โจว่าซั่นป๊าด
เออ เออๆๆๆ แม่ น ตั้งสำนักซะว่าซั้นเออคันสิโพดปานนี้คันสิให้คนได้โชคนำปานนี้โอ๊ยข้อยก็งึดหลายเออๆๆเพิ่งมาเห็น
ต่ำสังนักได้แล้วมั้ง ก็ถือว่า บอสโจกับอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นความหวังของหมู่บ้านเป็นความหวังของคนประเทศในประเทศเลยีนะความหวังของประชาชนที่ลุ้นโชคลุ้นหวยอยู่จังซี่แหม
เอ อ อีหล เออ ผู้ เพิ่นแจกโชค อั่น แฟนคลับสาวน้อยขนาดเนาะช่วงนี้เนาะเออจั่งแม่นพ่อลูกคู่บุญบารมีอีหลีเนาะ
แม่น อีหลี
ช่วงก่อนนั้นก็น้องอุ๋งอิ๋งมาแจกโชค
เนาะ
มานี่ก็พ่อบาดนี้เออ
แต่อุ๋งอิ๋งก็ได้หลายงวดเด้แต่จริงๆอ่ะที่ไปจับอยู่ศาลแม่ฮันนี่อ่ะได้2งวด
อืม แล้ว อาๆๆ
แต่หลังจากนั้นน่ะคำพูดอุ๋งอิ๋งอ่ะที่คนเอาไปตีได้ก็คือหลายงวดเลยงวดนั้นบอกว่ารถ60ล้อ
อา ไปตีได้เออ เออ
ก็ออก
ออก60 เออ
60แล้วงวดที่ผ่านมาที่ว่าวันเกิดบอสโจนี่ล่ะอุ๋งอิ๋งบอกว่าสิลางาน
อือๆๆ อืม
จะลางาน30วัน
อืม
เมื่อก็ออก 30
เออจากที่ว่าน้องอุ๋งอิ๋ง อั่น ให้คำใบ้ที่บอกหวยถูกเนาะ
ครับ
ว่าลางาน30มื้อหวยก็ออก30อีกนั่นแหละ
แม่น
มันก็มาตรงกับ อั่น จังได๋ก็บอสโจก็มาจับอีกแม่นบ่ต่อมาเลย
แม่นงวดนั้นคือมันเป็นงวดเดียวกัน
อืม
บอสโจกับวันเกิดบอสโจก่อนแล้วน้องอุ๋งอิงลางาน30มื้อมันก็ออก 30แล้วก็งวดนั้นก็ออกอันนี้นำเด้16หรือ17นี่ล่ะ 16 เออ
อืม อา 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 16 16
16ก็คือ
เออ
ก่อนวันเกิดอุ๋งอิงก่อนที่จะอายุ17ปีก็คืออายุ16 แหม
อา เอ
เออถ้าเป็นคนซื้อวันเกิดน้องก็สิได้
อๆๆแม่นๆมีคนได้อยู่เดะล่ะ
โชคอีกมีคนได้หลาย
มีคนได้อยู่ เออ
อืม
ดีเนาะเพิ่นก็ให้โชค FC เพิ่นเนาะ ตอบแทนเนาะเออ
แม
FC เพิ่น่ก็ได้โชคนำหลายอยู่เดะล่ะ
น
ได้โชคนำบอสโจนี่พาไปเบิ่งนี่
ถือว่าบอสโจนี่มากับดวงมากับแบบว่า
มากับดวง
โชคมากับอิหยังอีหลีคันแม่นแฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับบอสโจแฟนคลับอุ๋งอิ๋งเนี่ย
อืม อืม อา
จะได้โชคนำเพิ่นตลอดถ้าแม่นหมู่เจ้ามีโชคมีดวงนะแต่ว่าเราก็เป็นแฟนคลับแต่เราอะบ่มีดวง
อืม เฮา บ่มีดวงเฮานึกว่าหวยสิออกวันที่31เอ๊ยวันที่ 1 นี่ๆๆเพิ่นก็บอกอยู่ว่า31นี่จะแม่นไหมว่าซั้นงวดที่31กรกฎาคมเออเฮา
เออ วันที่ 1 อืม วัดหัวลำโพง
เออ นี่ ที่เพิ่นเอาลงเลี้ยวนี่35เบิ่งติพี่น้องเอ้ย
โอ๊ย
จั่งใดคนก็ซื้อ3553 เลขมันออก 53เนาะ
แม่นๆๆแต่ว่าส่วนใหญ่ก็หลายๆหม้องก็อั้น
อืม อืม
แต่ก็คนก็ซื้อได้อยู่แม่นเลขนี้อั้น
อั้นเลขจักเลขอิหยังเลขดัง หรือว่าดังนำบอสโจนำก็มีเดะแม่น
อืม ดังนำบอสโจแม่นบ่
เพราะว่าเขาติดตามอุ๋งอิ๋งกับบอสโจเด้ ส่วนมากแม่หวยอิหยังนั่น
แม่นๆๆ
เออ
แต่กี้เฮ็ดจั่งซี้เดะสาวกุ๊ก
เลาบอก อยู่ถูก เออ
เลขที่อุ๋งอิ๋งจับอยู่ศาลแม่ฮันนี่เนี่ย
อืม
พอจับแล้วปึ๊บหวยอั้นเบิดประเทศไทยเลยจั่งซี้ก็มีลอตเตอรี่ก็คือ
เออแม่ ลอตเตอรี่ก็เก็บ
เก็บ
แม่ค้าเก็บ
แม่ค้าต่อให้ยังบ่ขายก็เก็บไว้ก่อนอืม
แม่นพู้นน่ะ ป๊าดมาเช็กเบิ่งเขาเจ้าซื้อนำบอสโจอย่างเดียวเลย
อืม ป๊าดนี่คนนี้ก็ถูกเอ้า
เบิ่งติ100 คูณ100 เบิ่งติล่ะ
มีคนถูกหลายบ่ลองอ่านส่องคอมเมนต์ดูล่ะสาวกุ๊ก
ถูก 1 2 พู้นน่ะ
อืม
อันนี้200คูณ200 300เอ้ย
อืม อืม
พี่น้องเอ้ย
อืม
เลขบอสดูแม่นมากว่าซั่น 5335ว่าซั่นเมื่อกี้ลง
อืม แม่นอีหลี
5335ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะป๊าด
นี่
500กว่าคอมเมนต์ ขอบคุณค่ะป๊าดข้อยซะมาดีใจนำหมู่เจ้าแท้
ป๊าด ป๊าดแสดงว่าคนถูกเยอะมากเออ
อุ๊ยขนลุกป๊าดขอบคุณค่ะ ดีใจด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะอย่างเดียวแม่นขอบคุณค่ะอย่างเดียวแสดงว่าได้หลาย
แสดงว่าได้เยอะมาก ป๊าดอีหลีขอบคุณเบิดเลย
แคปไว้แต่ลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่เพิ่นว่า อันนี้53มันเลขบนเนาะเอ
มันออกทางเทิงอืม
อพู้นน่ะ ขอบคุณมากค่ะว่าซั่นป๊าดแต่ละคนมีแต่ผู้ใดคักๆมีแต่ได้โชคนำเพิ่น
อืม อืมอุ๊ยมีแต่คนขอบคุณแสดงว่า
แม่มีแต่ว่าถูกนำจ้าถูกนำจ้า
ถูกเยอะมาก
อุ๊ย
คำขอบคุณประมาณอ้าว500คอมเมนต์ขอบคุณแล้ว 400
อยู่ใน YouTube อีกต่างหากเด้อค่ะ อันนี้ Facebook บางคนก็บ่ได้มาติดตาม
แม่น แล้วเพิ่งลงคนที่ยังบ่ได้มาคอมเมนต์ก็อีกหลายเชื่อว่าคนถูกหลายมาก
เออ แม่น บอสโจเพิ่งลง
ป๊าดเจ้ามือเจ้ามือ
ป๊าดคือสิเฮขนาดเนาะบอสโจเนาะ
เจ้า เจ้ามือคือสิจุก
เออ เออ จุก แต่ว่าคันเจ้ามืออั้นให้ครึ่งหนึ่งก็คือบ่อันนี้ก็พอได้อยู่พู้นน่ะบอสโจเลาเฮ
อื มๆๆแม่นอยู่ เต็มๆ
เต็มๆน่ะ ออก35
จังอุ๊ยคือสิดีใจคักเนาะ
คักอยู่เนาะเออ ดีใจตัวเพราะพี่น้องก็ซื้อนำหลายเด้เออ
หลายหลายป๊าดแต่ว่าแม่นอีหลี
ได้ตั้งความหวังนำหลายแม่น
เว้าถึงว่าวัดหัวลำโพงเนาะที่เพิ่นไปขอโชคขอเลขนี่เนาะคือแม่นมากให้โชคมาให้โชคบอสโจกับแฟนคลับแล้วสองงวดแล้ว
อืม อืม แม่นเพิ่นก็ บุญบารมีเพิ่นเพิ่นก็ทำบุญเนาะเพิ่นก็เลยแบบว่าเหมือนว่าเอาบุญของเพิ่นนี่
อืมๆๆแม่นๆๆ อืม
มาสู่พี่น้องมาเอาบุญนำกันแหมพี่น้องก็เลยโชคดีโชคหมานำกันนั่นแหละค่ะสาวกุ๊กก็อยากแนะนำเด้บ่าวโจ้สำหรับคนที่ได้บุญได้โชคทางนี้ก็ให้ไปต่อบุญแหมเออเล็กๆน้อยๆก็คือทำบุญทำทานนี่แหละก็คือ
อืม อ๋อต้องต่อจั่งใดล่ะ อ๋อๆๆแม่นๆๆๆ
วันพระวันหยังเราก็ทำบุญเออทำบุญเราก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เจ้ากรรมนายเวรก็ได้ก็นี่แหละเหมือนว่าการต่อบุญการต่อชีวิต
อื มๆๆๆ ครับ อืม อืม
เพราะว่าสาวกูก็เพิ่งไปอ่านมาเพราะว่ามันเป็นเหมือนทุกขลาภจั่งซี้แหมเออสิได้น้อยได้หลายเราก็ทำบุญตามใจเรา
ครับครับผม อา ครับ
อันว่าแต่เราสิทำบุญก็คือเราได้บุญแล้วเออตามจิตศรัทธาแม่น
อืมตามจิตศรัทธานั่นล่ะเนาะแต่ว่าเชื่อไว้ก็บ่เสียหายเขาเอิ้นเขาบอกว่าเวลาได้โชคได้หยังซี้ให้เราเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน่
บ่เสียหาย อืม แม น
แล้วโชคเราสิมาต่อกันเรื่อยๆเออ
มาต่อกันแม่นเหมือนต่อชะตาชีวิตเหมือนต่อบุญเราไปอีกไงเออนั่นแหละนั่นแหละค่ะพ่อแม่พี่น้องเราก็โอ๊ยดีใจนำเพิ่นเนาะ
อ๋อ อืม ครับ ดีใจดีใจกับบอสโจดีใจกับแฟนคลับอุ๊ยพอหวยออกแล้วผมเปิดหน้าเฟซบอสโจเลยแบบอุ๊ยฟ้าวแล่นมาหาสาวกุ๊กเลยว่า
เออ ดีใจกับบ่าวโจ้ดีใจกับ ถูก อืม ฟ้าวแล่นมาหาสาวกุ๊กเลยเอา สาวกุ๊ก
สาวกูข้อยคือบ่ได้ซื้อเลขข้อยคือบ่ถูกนำหมู่
เออ เออ เรานึกว่าเลขออกมื้ออื่นเพิ่นว่าเราก็ว่าเอ้าแม่นบ่มื้อนี้วันที่เท่าใดซั้นเออ
เออ เราลืมเราลืม 31
แม่นเราก็ลืมเราก็คาไปซื้อนี่แหละมื้ออื่นเราก็สิไปทำบุญแหมเออส่วน
อืมมื้ออื่นก็วันพระเนาะวัน
แม่วันพระวันอาสาฬหบูชา
อาสาฬหบูชามื้อคืนก็เข้าพรรษา
แล้วก็ ต่อด้วยวันเข้าพรรษา แม่นค่ะพ่อพี่น้อง
จั่งใดก็ขอแสดงความยินดีเนาะกับคนที่ก็คือเป็นเศรษฐี
ทำบุญ อืม มื้อนี
ในงวดนี้แล้วกัน
้ในงวดนี้เออ
เศรษฐีใหม่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายในประเทศไทยส่วนผู้ใดบ่ถูกก็บ่เป็นหยังงวดหน้าเอาใหม่เรายังบ่มีดวงเพิ่นบ่อกมาขนาดนี้แล้วอู้ก็เสียดายอยู่
แม่น บ่ต้องเสียใจงวดหน้าเอาใหม่ แม น อืมแต่ว่าก็การเล่นหวยการอิหยังนี่ก็คือแบบว่าขอให้เล่นแบบพอประมาณอย่าเล่นเจ้าของที่แบบว่าให้
ครับผม อย่าให้เจ้าของเดือดร้อน
เบิดตัวเออเจ้าของเดือดร้อนเอออย่าให้ผู้อื่นเดือดร้อนนำจั่งซี้แหมนั่นล่ะค่ะฝากไว้
แม่น ถ้าดวงมันสิมาซื้อน้อยน้อยก็ถูกซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวก็ถูกแต่คันเราบ่มีดวงลางเทื่อเราซื้อเป็นพู้นน่ะหน้ากระดาษก็บ่ถูก้
อืม แม่น ถูก อืม ยัดปานใดก็บ่ได อืมนั่นแหละคันบ่ซื้อเลข1ถึง99
นี่ก็ แม่น
เออ
แต่คนถูกหวยหลายหลายงวดก็มีอีหลีเว้าถึงเนาะเขาว่าโชคเพิ่นมาเพิ่นมีดวงเนาะ
อืมมีเพิ่นมีโชคทางนั้นแม่นเพิ่นก็ต่อบุญนี่แหละ
อืม
บางเทื่อเพิ่นก็ถือไงถือเรื่องบุญ
อื
เพิ่นก็ได้ลาภมาแล้วจั่งซี้เหมือนลาภลอยทุกขลาภจั่งซี้เขาเอิ้นเออเพิ่นก็สิไปต่อบุญเพิ่นอีกเรื่อยๆเพิ่นก็สิถือมาเรื่อยๆเรื่อยๆจั่งซี้แหมเหมือนว่าเพิ่นไปไหว้วัดนี้เพิ่นไปขอไว้เพิ่นก็ไปต่อบุญนำเพิ่นจั่งซี้แหมเออ
มๆๆๆ อืม อื มอืม อื
คนเราก็มีหม้องยึดติดหม้องศรัทธาจั่งซี้แหมที่ศรัทธานั่นแหละเราก็ฝากเนาะ
ม แม่ นๆๆๆๆ อืม ครับผมเออกลับมาเว้าให้พี่น้องฟังนี่ล่ะเห็นแล้วเราตื่นเต้นแหมเราแบบว่าบ่คิดว่ามันสิออกมาตรงๆขนาดนี้ไงสาวกูเพราะว่างว่ดก่อนก็ได้แล้ว
อืม เออเว้าให้พี่น้องฟัง เออ อืม แม นๆๆเราก็มาเว้าสู่พี่น้องฟัง
งวดนี้ก็มาได้อีกเอาต่อไปที่นี่
อืม
ทุกคนไม่ว่าจะใกล้หวยออก ทุกคนต้องเข้าหน้าเฟซบอสโจไว้เลย
เออๆๆ เข้า
ว่าบอสโจสิเว้าหยังให้โชคเฮาบ่เฮาไป่ตีความหยังได้บ่จั่งซี้แหม
แม น เชื่อว่าแฟนคลับเพิ่นก็ต้องกดกระดิ่งไว้อยู่แล้วแหละ
อืม แม่น
ถ้าเบิ่งอยู่ตลอด
ตอนนี้บอสโจกับอุ๋งอิ๋งนี่
เออ
เป็นความหวังของ
อืม
คนในประเทศเลยเด้ เป็นความหวังของหมู่บ้านเด้สาวกุ๊กเออ
อืม แม่น แม่นความหวังของทุกคนของเราก็ถ้าเรามีโชคนำเพิ่นเนาะงวดหน้าเราก็จั่งเบิ่งใหม่เนาะถ้าเพิ่นให้โชคเนาะถ้าเราถูกไปเราไปเว้าข่าวอื่นไปแล้วค่ะ
เนาะ อาคันแม่นเรามีโชคเราก็สิถูก อืม ไปครับผม
บ๊ายบาย